เทียบสัดส่วนครับ
ครับ
ธนศักดิ์นี่อายุมากกว่า2ปีนะครับส่วนสูงก็11ต่อยกับใครก็แหมอารมณ์ดีตลอดครับสมฉายาครับซ้ายอารมณ์ดูลูกบูของธนศักดิ์ บรรจงหัวซ้ายครับสูงก็สูงเถอะมาเลยครับ
โอ้เอาครับภาพบาเจียดนั้นของหลวงพ่อหลวงพี่แน่ครับ สัญลักษณ์อย่างโอ้
โอ้ ย
ยโอ้
เจอศอกครับ
ย แม่ถ้ามันใหญ่แบบกดอารมณ์ก็อีหยังวะมายังไงครับ
งงเด้งงเด้ตัวเองยังงงครับ
โอ้ โหดูสิครับ นี่แหละครับเด็ดมวยเดือดครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของธนศักดิ์ครับแม่เอาละครับ โอ้ยถูกคู่เลยครับ
โอ้ตอนนี้ก็สับแหลกแล้วครับฮอเก้เฟียโร่ก็สับแหลกครับธนศักดิ์ก็พยายามจะสวนคืนครับ แม่สนุกกันตั้งแต่หัววันเลยครับนี่เลยครับไม่มีใครยอมใครเลยครับบวกกันไปบวกกันมา
อ้าวอ้าว
ต่อยเข้าไปอัดเข้าไป
มาแล้ว
โอ้จะผ่านหรือเปล่าครับจะผ่านหรือเปล่าครับตอนนี้ก็เร่งมาแล้วครับธนศักดิ์ฮอเก้เฟียโร่ก็แรงมาเจอแข้งซ้าย แม่หมัดมาเป็นชุดครับฮอเก้เฟียโร่ โอ้ยเจอศอกอีกแล้วครับเจอศอกอีกแล้วครับธนศักดิ์ แม่
แล้วดูครับแล้วดูครับให้ดูอาวุธนะครับ อย่าไปคิดว่าหนึ่งนับต้องเสียหนึ่งแต้มเสมออ้าวเป๋เป๋อีกแล้ว
อ้าวยังไงครับยังไงครับ
โอ้ย
อะไรมาอีกแล้วครับแม่หมัดชุดของฮอเก้เฟียโร่ ทั้งงัดทั้งหมัดตรงครับมาอีกแล้ว
โอ้ยฟังบรรยากาศเสียงเชียร์ดูครับ ไม่ให้หลงรักรายการทางช่อง8อย่างไรครับดูเขาต่อยกันครับ
โอ้ยขาย
เป็นศาสตร์เป็นโอ้ดูครับ
แล้ว
ยังไง
เจอศอกแล้วซึมตลอดครับ
ไม่เป็นไรซึมแล้วฟื้นมา โอ้ย speed หมัดของฮอกเก้นี่ไวมากๆนะครับ
โอ้ต่อยเป็นร้อยแล้วครับยกนี้ครับต่อยเป็นร้อยแล้วครับฮอเก้เฟียโร่ครับเหนื่อยหรือยังหมดหรือยัง
ซ้ายขาลุยสายลุยอยู่แล้วอ้าวโอ้ยโดนงัดโดนศอก
โอ้โห มีปัญหากับศอกครับ
แม่ เอาดิมา
แหมกองเชียร์วันนั้นนี่ต้องบอกว่าน้ำ
โอ้
ขายดีเจออีกแล้วครับโอ้โห้
ยไหวโอ ยดูครับ แม่เด้งมาตั้งหลักพิงเชือกแล้วกัดฟันต่อยครับ
อ่ะพี่หมอมาอีกทีนึงครับพี่หมอ
โอ้โหอันตรายครับน่าจะสองแล้วครับน่าจะสองแล้วนะครับ
สองแผลครับ
ได้ไหมไปต่อได้หรือเปล่า เอาพี่หมอพยักหน้าเลสโก้ไปต่อครับ
ทีมเชียร์ของ ธนศักดิ์ครับ แต่เริ่มจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลยครับ ขยับเตะหลุดครับไปแห่
ก็บิดแรง
โอ้เป็นฮอเก้เฟียโร่นะครับได้นับครับแม่แต่ว่ายกท้ายๆนี้เกือบแย่เหมือนกันครับเอาชนะคะแนนธนศักดิ์เชงซิมอิวยิมไปได้ครับ